ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวช่วงบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ มาดามแป้งมีเซอร์ไพรส์อาจจะดึงนักเตะลูกครึ่งไทยเยอรมนี เฟลิกซ์ ปาเกส มาร่วมทัพกับทีมชุดใหญ่ก็เป็นได้ เมื่อกันนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย อาจจะมีการเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับในการที่จะดึงตัวเฟลิกซ์ ปาสเก มิดฟิลด์ตัวรับลูกครึ่งไทยเยอรมนี จากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี เข้ามาเป็นอาวุธใหม่ของมาสดาอิชิอิเสริมแกร่งทีมทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียในครั้งนี้ก็เป็นได้สำหรับเฟลิกซ์ ปราเกสเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรับลูกครึ่งไทยเยอรมนีในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็นแกนหลักในแดนกลางกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชุดสำรอง และล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะถูกเรียกตัวขึ้นซ้อมกับทีมชุดใหญ่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อย จับตาให้ดี มีสิทธิ์จะได้เห็นมิดฟิลด์ตัวรับสายเลือดใหม่ อิมพอร์ตจากบุนเดสลีกาเยอรมันลุยศึกเอเชียในครั้งนี้ก็เป็นได้ครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะฮะ เฮได้เลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดงานเปิดตัวกุนซือคนใหม่ของบอลหญิงในครั้งนี้ โดยงานนี้เมื่อช่วงของเช้า สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ณ ห้องแถลงข่าวอาคาร เอฟ เอ Thailand สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จัดงาน Meet the Press ฟูจิโตะ อิเคดะ กุนซือฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยคนใหม่ โดยกุนซือชาวญี่ปุ่นเปิดเผยบอกว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่เป็นกุนซือฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในครั้งนี้ ผมคิดว่าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมีศักยภาพ หลังเคยมีประสบการณ์ในการไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วสองครั้ง ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากกับการเข้ามารับงานในครั้งนี้ ตอนที่ผมได้รับข้อเสนอจากท่านนายกสมาคม ก็ใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจตอบตกลง ผมมีเป้าหมายที่จะพัฒนาฟุตบอลหญิงของไทย และสู้ไปพร้อมๆกับทุกคน เป้าหมายใหญ่ของเรานั้นแน่นอนคือการไปฟุตบอลโลกอีกครั้งนะฮะ โลกหญิงอีกครั้งที่ประเทศบราซิลในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่อย่างที่ทราบกันการไปฟุตบอลโลกไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องได้รับการสนับสนุนจากสมาคมรวมไปถึงนักกีฬาและก็สตาฟโค้ชทุกคน ผมอยากได้แรงสนับสนุนจากทุกคน ผมพร้อมที่จะมอบประสบการณ์และก็ความทรงจำที่ดีกับนักกีฬา ผมต้องขอขอบคุณมาดามแป้งเป็นอย่างมากที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ผมพร้อมจะทำเต็มที่เพื่อจะแสดงสิ่งที่ผมมีออกมาให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้สำหรับทางด้านของเรื่องของวัฒนธรรมนั้นที่แตกต่างกัน ผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมไทย ฟุตบอลสำหรับผมแล้วเป็นเหมือนกันทั่วโลกในครั้งนี้ ทุกที่มีกฎกติกาเดียวกันอยู่แล้ว ผมจะพยายามพัฒนาฟุตบอลหญิงไทย ซึ่งตัวผมเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันบ้างกับทางด้านของโค้ชมาสดาอิชิอิและก็โค้ชทากายุกินิชิกายะไปแล้ว และได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานที่ไทย และก็ญี่ปุ่น และก็ได้รับการสนับสนุนจากโค้ชทั้งสองคนเป็นอย่างดี โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้จะมีการเรียกนักกีฬาเก็บตัวเป็นครั้งแรกก็จะดูศักยภาพนักกีฬาทุกคนซึ่งเมื่อถึงตรงนั้นผมคิดว่าผมน่าจะทราบถึงแนวทางการนำทีมอยากจะให้นักกีฬาทุกคนมีความมั่นใจและก็พัฒนาไปด้วยกันผมจะพยายามเรียนรู้ตัวนักเตะรวมไปถึงศักยภาพของทีมและมามองว่าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเหมาะสมที่จะใช้แผนไหนและใครมีความเหมาะสมที่จะเล่นตรงไหนซึ่งการเก็บตัวครั้งแรกเป็นตัวชี้วัดโดยส่วนตัวแล้วของผมนั้นแผนการเล่นของผมคือเน้นไปเรื่องของการเล่นเกมรุกและมีความดุดันในการแย่งชิงบอลบวกกับความขยันนี่คือสไตล์ของตัวผมส่วนการคัดเลือกนักกีฬาผมเองจะมองถึงศักยภาพเป็นหลักนะถ้าคุณมีความสามารถก็สามารถเป็นตัวแทนทีมชาติไทยสำหรับโครงการในการเปิดหาลูกครึ่งตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีผมเองก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีมันเหมือนเป็นการเปิดมุมมองเปิดโลกในการมองหาตัวลูกครึ่งเพราะการคัดเลือกนักกีฬาและก็การเพิ่มการแข่งขันถือเป็นสิ่งสำคัญในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เรียกว่านักเตะที่อยู่ต่างแดนก็อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าในประเทศในการมองหาทั่วโลกนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในครั้งนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับโค้ชมิยะโอกาโมโตะที่เคยมีประสบการณ์คุมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมาเช่นกันโดยเฉพาะเรื่องของอุปสรรคในการเล่นของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรวมไปถึงความเป็นอยู่ในประเทศไทยและก็เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สำหรับทัวร์นาเมนต์ในปีนี้เดือนมิถุนายนเราจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งเป็นขั้นแรกของการไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกและในช่วงเดือนธันวาคมเราก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงมหกรรมกีฬาซีเกมก็จะพยายามเตรียมความพร้อมและเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันทั้งสองรายการตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทยมาได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและก็ได้รับความอบอุ่นเป็นอย่างมากส่วนกับโค้ชอิชิอิก็ยังคงไม่ได้คุยเรื่องการใช้ชีวิตแต่ก็ได้มีโอกาสไปได้ดูเกมในครั้งนี้ในเรื่องของเกมไทยลีกด้วยกันส่วนอาหารไทยมีรสชาติที่อร่อยและช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผมมาที่นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสุดท้ายผมยืนยันเลยนะว่าตัวผมเองก็พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกคนเพื่อจะต่อสู้ในรายการการแข่งขันรายการทุกรายการทุกคนก็สู้เพื่อจะสร้างประสบการณ์ที่ดีร่วมกันขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่มาถึงตัวผมและขอให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันอิเคดะได้กล่าวปิดท้ายสำหรับแผนงานแรกของโค้ชอิคิดะนะฮะคือการเรียกนักกีฬามาเก็บตัวแคมป์แรกที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาภายในม.กรุงเทพธนบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ธันวาคมและจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการพิงค์เรดี้คัพที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ต่อด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคมและปิดท้ายที่การแข่งขันฟุตบอลหญิงในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็ขอต้อนรับนะครับผมโค้ชที่ประกาศตัวอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าสุด Exclusive เมื่อช่อง YouTube เซเลโซเจาะลึกแบบ Exclusive นะฮะบุกเก็บตัว pre-season ที่เมืองไทยเป็นอย่างไรกันบ้างโดยเซเลโซซาก้าลงคลิปบนช่อง YouTube ก่อติดการกักตัวที่เมืองไทยด้านเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรตอบชัดเพื่อนใหม่ทุกคนให้การตอบรับดีมากโดยช่อง YouTube ของ เซเลโซซาก้า Official Channel ซึ่งเป็นช่อง YouTube ทางการของสโมสรเซเลโซซาก้าที่มีผู้ติดตามเฉียด เก้าหมื่น คนเผยแพร่วิดีโอใหม่สุด Exclusive กับการที่ทัพนักรบซากุระเดินทางมาเข้าแคมป์เก็บตัว pre-season ที่ประเทศไทยตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาโดยมีความยาวเกือบ สิบแปด นาทีขณะเดียวกันในช่วงท้ายของคลิปสโมสรยังได้ไปสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับนักเตะป้ายแดงที่เพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทัพนั่นคือเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรของเราด้วยโดยดาวเตะวัยสิบแปดรายนี้เปิดเผยถึงการลงซ้อมกับทีมใหม่แบบสั้นๆบอกว่าดีครับทุกคนให้การตอบรับดีและก็ซ้อมสนุกครับทุกคนใส่กันเต็มที่เกินร้อยตั้งแต่เริ่มซ้อมเลยที่นี่เขาเกิดกระตือรือร้นเป็นอย่างมากทำให้เรานั้นได้พัฒนาตนเองไปด้วยในครั้งนี้ทั้งนี้ทีมชั้นนำแห่งจังหวัดโอซาก้าในภูมิภาคคันไซบนเกาะฮอนชูจะเก็บตัวที่ประเทศไทยไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมก่อนจะกลับไปแคมป์ฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นในจังหวัดมิยาซากิบนเกาะคิวชูในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์ต่อไปสำหรับโปรแกรมนัดเปิดสนามฟุตบอลเจวันลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า จะนำศึกโอซาก้าดาร์บี้แมตช์ไปเยือนกาบะโอซาก้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่สนามพานาโซนิกสเตเดียมชูอิตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยแฟนบอลชาวไทยสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและการถ่ายทอดสดได้ทางช่องสยามสปอร์ตและก็ บี จี Sport ในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักนะฮะของทางด้านของเจ้าเท่ของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเนวินชิดชอบลั่นไม่ยอมจะให้ทีมเยือนเชียงรายเก็บแต้มออกไปในครั้งนี้ได้หรอกนะเมื่องานนี้ลุงเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์คราวก่อนเกมจะเปิดบัลลังก์รับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายในศึกทีหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ คืนนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงโดยผลงานในเกมลีกนัดล่าสุดของทัพปราสาทสายฟ้าเพิ่งจะบุกไปพ่ายทรูแบงคอก สองต่อสาม เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาทำให้แข่งไปแล้วมากถึง สิบหก นัดชนะไป สิบสอง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง ไว้ทั้งหมด สามสิบเก้า แต้มห่าง บี ยู ทีมอันดับสองอยู่ หก แต้มก่อนเกมบิ๊กเนเปิดเผยบอกว่าศรัทธาและความเชื่อเรายังคงเชื่อกันและกันและเรายังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นแชมป์ด้วยกันแม้ความผิดพลาดเสี้ยววินาทีจะทำให้เรานั้นต้องเสียใจแต่ทีมของเราจะไม่มีวันเสียใจไปก็คือไม่เสียกำลังใจและก็ไม่เสียความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาต่อทุกคนในทีมของเรารวมไปถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนด้วยเป็นบทเรียนที่ดีถ้าเรายังคงเปิดเกมไม่ได้ถ้าเรายังคงไม่ชนะเราต้องมีสมาธิกับทุกวินาทีที่เหลืออยู่การเสียสมาธิเพียงแค่เสี้ยววินาทีทำให้แฟนๆต้องเสียใจให้ทีมต้องเสียสามแต้มไปชนิดที่ต้องจดจำเป็นบทเรียนและเป็นอีกเกมที่ต้องเอากลับมาพิจารณาว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นต้องแก้ไขอย่างไรในครั้งนี้และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย